โอ้ยแต่มันก็เป็นสีที่ไม่ถูกโฉลกปะ งง สวัสดีทุกคน เราได้กล่องจุ่มมาอีกแล้ว ตัวที่เท่าไหร่แล้ว ตัวที่สามของเรา และตัวที่เราสั่งมาก็คือ นี่เลย MIGO เป็นเขามีทั้งหมดสิบแบบนะ รวม secret ด้วยถามว่าอยากได้ตัวไหนหรอ อยากได้ทุกตัวนะ แต่ที่ไม่อยากได้เลยคือสีดำเพราะว่าสีมันจะ มืดนิดนึงเนาะมันไม่ค่อยสดใส แกะแล้วนะ ดีกล่องก็น่ารัก ห่อก็น่ารักดูดิ พร้อมนะ ที่อยากได้เลยคือ สีดำ เฮ้ย สีม่วง สีม่วงอีกแล้ว สีม่วงเป็นไงน่ารักไหม ดูดิ ตัวแบบขนาดก็แบบ เออไม่ได้ใหญ่ไม่ได้เล็กมากนะ คือกำลังดี มันค่อนข้างมีน้ำหนักดูดิมือหมุนได้ด้วย แกดูตาก่อน ดูตาก่อน เป็นอันดับแรก ดูตาเป็นไง อุ้ยตาน่ารักมากกลิ่นมันแบบ เหมือนแบบเบอร์รี่เบอร์รี่นะ ตัวที่เราได้ก็คือ นี่เลย สีม่วง เหมือนกันไหม แต่ได้ได้ผมเป็นสีฟ้านะแต่ตัวเป็นสีม่วง แล้วก็ได้ตาเป็นแบบว่าตาวิงวิงตาสีสีอ่ะดูดีน่ารักมาก อืม โอ้ยแต่มันก็เป็นสีที่ไม่ถูกโฉลกปะ งง ว่าสีม่วงจะถูกโฉลกกับเรา แล้วดูการ์ดดีน่ารักมากโอ้ยการ์ดหน้าหลังเลย ต้องปกสุดๆ อันนี้เราสั่งตั้งแต่วันที่สิบสามวันนี้ที่ไหนสิบเก้าแล้ว เราประมาณเจ็ดวันอาทิตย์หนึ่งก็ได้ของเลยดูดิ เป็นสีม่วงที่ไม่ถูกโฉลกแต่ถูกใจมาก ไปทำเลย อืม